สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปูหนองหลักเนาะค่ะเพื่อจะมาตามแนวทาง ตัวเลขของปูหนองหลักเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2565 เนาะค่ะค่ะแนวทางของปูหนองหลักเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะปูหนองหลักตัด 17 เนาะค่ะก็ออก 17 เนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาติดตามกันเบิ่งใหม่เนาะค่ะว่า ปูหนองหลักเพิ่นจะตัดให้เป็นโตใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ครับผม
ปู
กราบนมัสการครับ
เจริญพร เจริญพรเด้อ
สาธุค่ะ
ตัดแม่นเนาะปูเนาะครับเนาะ
ตัดว่า ไอ้พ่อใหญ่เพชรพารวยยังว่าหางวดจะได้ปู
<laughs>
หางวดแล้วจะตัดนี่วะ
นี่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ครับผม
บ่แม่นน้อยงวดได้ปูอะ
ชุดบนครับ
<laughs>
17ตรงๆครับ
ค่ะ
ชุดบนนี้มาทั้งบนและล่างเนาะปูเนาะ1661ครับ
พ่อใหญ่เพชรแกว่าห้างวดนี่งวดที่หกก็ได้ปูเขาดูจะตัดอีกว่า
<laughs> ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมารับชมตองงวดครับ มาปู จะให้แนวทางตัวไหนเนาะครับเนาะครับตัดตัวไหนออกตัวนั้น
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม ครับเอาตัวว่าดับยูเนาะปูเนาะ
ดับบ่อยู่งวดที่สอง
ดับยูครับ
หลุดมาสองงวดแล้วงวด 19กับ17สองงวดแล้วเลขดับ
อ่า ครับ นี่ครับ ปูไปฟันที่28 38
แต่ว่ายังว่านะกองสลากเขาบ่มีเลขดับนะ
<laughs> น้ำปูเนาะครับผม
กองสลากเขาบ่มีเลขดับ งวดนี้ก็ตัวเก่าอันนั้นเนี่ย
ตัวเก้าบปู ครับ
มันสู่ตัวลงตัวเก่าเด้
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะตัดตัวไหนฮะเนี่ย
ครับ
งวดนี้นะ27 28 36
ครับ
37 38มันนี่ดับบน ดับ8ดับบน
โอ้
เอา
ปู
<laughs>
ดับ 8
<laughs> ครับ
ค่ะ
ดับอยู่อีกบ่
ครับชุดบนนี้16 26 36 17 27 37 18 28 38น้ำปู
แต่เลขเด่น มา1กับ0ติล่ะ
ครับ
ตัดหนึ่งตัดหลักหนึ่งทิ้งหมดเลยแต่เลขตัดเลขเด่นหมดเลยเนี่ย
ครับปู
เลขเด่น1กับ2บน
ค่ะ
ครับ
ตัดออกหมดเลยเนี่ย
ครับปู
<laughs>
เอาเหลือเด่นเหลือเด่นจะคู
เหลือเด่นอยู่4คู่
เห็นอยู่สี่คู่ครับ
ครับ
เหลือเด่นอยู่4คู่แต่ว่าเน้นตัวนี้เลขบน
26น้ำปู
26
ครับ
มาเด่นบน1กับ2ถ้าหลักร้อยหลักร้อยเนี่ยหลักร้อยนี่ใส่ตัวนี้หลักร้อย มาดูงวดนี้จะมาบ่หลักร้อย
ค่ะ
ครับปู
หลักร้อย5 อันนี้เป็นหลักร้อย
หลักร้อยห้า
อืม
ตามสูตร
ครับ
ดูตัด นี่ว่าตัดแต่เลขดับออกตัดแต่ตัวมันออก
ครับ
เลขบน1กับ2เลขเด่น
ครับ
มันเหลือ2มันเหลือ2ถ้าตัด1หมดเหลือ2เหลือ2 6กับ2 7
ถ้าสูตรจะเป็น1 2 3 6 7 8คือเก่ามาปู
มันลงตัวเก่าเด้อ
ครับลงตัวเก่า1 2 3 6 7 8คือเก่า
เลขตัวนี้มันก็เลขมันมาเลขบนมันก็มา1
ครับ
2 3
ครับ
6 7 8มาตัวเก่า
มาตัวเก่า
เลขบน
ครับปู
เลขบนตัวเนี้ย เลขล่างสูตรไหม วันนี้ชุดล่าง บน ชุดล่างมันก็2สูตร
ครับ
เอาสูตรชนกัน 4 5 5 6 5 5 6 2 5 8 2
ครับปู
8 5ด่างดับล่าง
ครับ
ดับ8
โอ้ดับแปด
แต่ว่าสูตรดับล่างยังบ่หลุด
ครับ
ค่ะ
ถ้าวิ่งขึ้นบนได้ดับล่างสุดเนี่ย แต่บนก็ตัดออกหมดล่ะ
อืม
ครับปู
แต่เลขตัวนี้ก็ระวัง82เพราะว่า
อืม
ค่ะ
อายุไอ้วันเกิดรอ10
ค่ะ
ครับปู
อืมครับ
ครับ
ชอบออก
แม่นค่ะปู่
ว่างั้น17ก็ว่าแม่นออกอายุเพิ่นบ่ออกตัวกลับอายุเพิ่น71
ครับ
อืม
70 71
อืมครับปู
ครับ
ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ล่างนี่ก็ตัดออก เน้นตัวตรงกัน
โอ้
บนก็ตรงตัวนี้มันสุด
56 65
ทุกบนก็ทุกล่างชนกัน
ครับปู
ค่ะ
อืม
ตัดหมดบ่ได้เดี๋ยวว่ามีตัวเด่น
<chuckles>
เลขล่างเนี่ยมันเด่นตัวไหนเลขล่าง
บน
55นี่สิเป่าอยู่บ่ค่ะปู่
มันเป็นไปได้หมดเพราะเลขเดี๋ยวนี้เลขเป็นไปได้หมด
ค่ะ
บนกับล่างนี่ดับแปดเล่นบ่ปู
ดับ8
ดับแปด ครับชุดล่างนี่46 45 62 65 56 55 82 85เนาะปูเนาะ
82 ครับ
ครับ อืม
เอาก็พิจารณาเอาเนาะครับเลขดับปู
ล่างนี่เด่น
ครับ
ล่างนี่เด่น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 ล่าง5กับ7
อืม
นี่เหลือ5เหลือแค่3ตัวแค่นี้ตัว
ครับปู
เหลือ5เด่น5กับ7
แล้ว5กับ7นี่มานำกันได้บ่ค่ะปู่
บ่เคยมา
อืม
ตามสูตรยังบ่เห็นมาจักเทื่อ
ครับปู
โอ้ค่ะ
ครับ อืม
ไม่เคยมา มานำกันได้คือเก่า
ครับ
เพราะว่า
สามตัวว่าเขียนให้บ่ปู่
มันได้ ฮะ
ครับ
สามตัวนี่เอานี่เดี๋ยวเอา 536
หลักลอยใส่เนาะปูเนาะ
หลักร้อยใส่เลยบ่ครับ
เออเอา
ก็จะ526 536 527 537 ชุดบนเหลืออยู่
อืม อืม
ปูตัดแล้วเหลืออยู่4คู่เท่านั้น ครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปูน้องรักนะครับเนาะครับ นี่ครับสังเกตเน้นตัวที่ปูตัดด้วยครับพี่น้อง ครับชุดที่ปูตัดปูวาดับ8บนครับ กับหนึ่งนี่บ่เด่นบ่ปู
เพราะว่าสูตรเลขตัวเดียวงวดนี้มันบ่ชนกัน
ครับปู
ค่ะ
งวดที่แล้วมันชนหนึ่งสามสูตรชนหนึ่งหมด
ครับ
งวดนี้มันได้ สามตัวมันได้
ครับ
726
ครับปู
ย้านมันมา นี่ งวดนี้สูตรตัวเดียวมันมามันได้ผู้ละ ได้คนละตัว
ค่ะ
ครับผม
อืมครับ
แต่ละสูตรบ่ได้ตัวเดียวกันเลย
อืม
ค่ะ
สูตรหนึ่งได้7สูตรหนึ่งได้6สูตรหนึ่งได้2
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
สูตรตัวเดียวนะ
ครับ
ครับปู
ค่ะปู่
งวดนี้ มาตัวนี้
26 เน้นที่26เลยเนาะค่ะ
ครับ
26 27นี่แหละ
ค่ะ
สูตรตัวเดียว สูตรตัวเดียวงวดก่อนมันชนหนึ่งหมดงวดนี้มัน
ครับปู
อะไรมัน726
ครับ
มันพิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่ทันอยู่ได้
ครับปู
ลอตเตอรี่ยัง
ค่ะปู่
ครับ
บ่มา
เอานี่ครับชุดบน ครับท่านผู้ชมครับ ชุดบนครับมี16 26 36 17 27 37 18 28 38ปูวาครับตรงกับงวดที่แล้วนะปูเนาะ
เลขสูตรมันเลขท้ายลงตัวเก่า
ครับ เลขท้ายลงที่7หลักหน่วยนะปูก็เลยได้สูตรเดิม ครับ ปูฟันดับบนครับ นี่ครับผม
รับคุณแฟน
ปูตัดตัวที่ปูตัดมี16 17 18 28 38ครับ วงให้ตัวเดียวคู่เดียว26นะปูเนาะ ครับ36 27 37นี่กะเป็นตัวร่องบ่ปู
ตัวลอก
เอาปู
ตัวลอก
จะบ่มาตัวตัดอีกบ่นี่ครับผม
ไม่บ่แน่อาจจะเป็นงวดที่6
<laughs> นะครับเนาะ ครับปู
มีงวดที่6เขาดูจะตัดออกไปกว่า
ครับ
ค่ะ
ส่วนล่างครับล่าง ครับ46 45 62 65 56 55 82 85ปูวาดับ8ทั้งบนทั้งล่างครับเด่นหากับ7ครับ ปูเน้นที่56 65แล้วก็62ครับปูตัดที่82กับ85นี่ครับตัวตัดนี่ครับ
2 62มาชนกันเลขบน
62ชนกับบนครับ26 62ตัวที่ปูตัด8228ก็ชนกันที่บนเด้อครับท่านผู้ชม
มันชนกันนะเพื่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ตัวจับหลักลอยหาใส่ปูฟันหลักลอยที่หาครับ526 527ครับ เอากับแคป
ใส่สูตรเก่งสูตร
ค่ะ
เออสูตรศูนย์
สำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ
แน่นอน
โชคดีถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2565 เนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ